มื้อนี้ได้หญ้ามาแล้วจ้ะ มื้อนี้ได้มาถุงปุ๋ยกับรถหนึ่งคือเก่าจ้ะ ถุงปุ๋ยก็เอาไว้ถ้ากินยามคืน อันในรถก็ล่ามให้เพิ่นกินกลางเว็น ไว้ให้เพิ่นเล็มหญ้าธรรมชาติแล้วรอหนีไปนำจ้า นี่ล่ะแม่เป๋ <laughs> ไปเกี่ยวหญ้าแต่เช้า แต่เช้าพุ้นเลย ตั้งแต่ 6 โมง บ่ทันถึง 6 โมงดีจ้ะ เกี่ยวมาได้แล้ว หญ้าอยู่ในสวน ให้เพิ่นกิน ให้เป๋เหลนี่ เป๋เหลท้องใหญ่แล้วปีนี้ เอ้ย มื้อนี้ท้องใหญ่แล้ว ยังอีกวันที่ 7 นี่แหละครบกำหนดเพิ่น อาจสิออกก่อนหรือออกหลังแหน่นิดหน่อยนี่จ้ะ แหละ นั่น ช่องคลอดเพิ่นก็เริ่มบวมแล้วค่ะ เริ่มตึงออกแล้ว นมก็มีแหน่แต่บ่ทันหลาย เพราะงัวมันจ่อยเนาะค่ะเนาะ อาจสิบ่มีน้ำนมหลาย คืองัวแม่สาวเนาะค่ะเนาะ มันก็ให้เพิ่นได้กินหญ้าแหน่ เพราะเพิ่นมีแฮงแหน่ โอ้ย หญ้าน้อย มื้อนี้บ่ได้ไปทางใดนะคะ มื้อนี้สิไปเบิ่งงัวกับไปอยู่เวรให้เพิ่น เวรปีใหม่นะคะ มื้อนี้เนาะ เวรปีใหม่ของหมู่บ้านเพิ่น อสม. ก็ต้องไปนำเพิ่นจ้ะ เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศเด้อค่ะ ตอนที่ไปอยู่เวรยามให้เบิ่งเนาะค่ะ เอฟซีเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย แม่เป๋เลย เล็มๆ หญ้าดอกแถวนี้แหละ แถวนี้แหละ หญ้าดอกๆ นี่ ยามเช้ามีแหน่เด้ กลางเว็นหายหมดเด้ <laughs> แห้งหายหมดเด้ ยามเว็น ยามเช้าพอได้เห็น พอได้กินอยู่จ้ะ กินหญ้าเกี่ยวมาแหน่ อย่างน้อยๆ ก็ได้กินไปแหน่แหละ เทิงท้อง เล็มหมดมื้อก็บ่ได้ส่ำนี้ เล็มหมดมื้อก็บ่ได้หลายปานนี้ดอกจ้า กินเลยเป๋เลย เป๋ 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 เป๋เลย เอามาถนอมไว้ตัวเดียว ตัวนี้ออกก็สิเอาแม่เหล่มาอีก แม่เหล่ก็ท้อง แต่บ่ทันออกไวดอก ยังอีกเป็นเดือน แม่เป๋ แม่เหล่ แม่เป๋นี่มาก่อน เป๋สิคลอดก่อนจ้า ได้ตัวแม่ตัวผู้เนาะ เป๋เหล่เอ้ย กินหญ้าอิ่มมีแฮงเบ่งลูกเด้อลูกเด้อ ถ้ากินหญ้าบ่อิ่มบ่มีแฮงเบ่งลูกได้ เนี่ย เบิ่งค่ะ ท้องใหญ่แล้ว ท้องใหญ่แล้วจ้า ท้องใหญ่แล้ว นมก็มีไปอย่างดีเลย นมเพิ่น ให้เบิ่งนมเป็นจั่งใดวะ นมตึงเนี่ยบ่ โอ้ย บ่มีน้ำนมเลยมื้อนี้ โอ้ย มีน้ำนมเลยอีหล่า เปเหลเอ้ย อีหล่าเปเหล ตกรถตั้งแต่ซื้อมาพุ้นนะ โอ้ย ตกแต่ซื้อมาแล้ว ขาห่านขาเป๋เลย พวมปีนี้พวมย่างได้สิดีๆ แน่ บ่เป๋ปานใด <laughs> เอ้ย ตกรถว่าแต่สิตาย ดีแต่ว่าเฮาก็กินหญ้านอนอยู่เป็นเดือนเนาะ เฮาจั่งลุกได้ เฮาก็เลยลุกกินหญ้าได้ก็แข็งแรง ได้ลูกตัวหนึ่งออกมา ลูกก็ผอมจนว่าป่วยตายไปแล้ว ทันได้ลูกพอโตเลยนี่ ทันมีลูกเลี้ยงเด้อ ตัวนี้ให้ปลอดภัยเด้อ เป๋เอ๋ย ปลอดภัยให้ได้ลูกเลี้ยงใหญ่ให้แม่เด้อ อีหล่า เป๋ เป๋เป็นดาราเด้อ เป๋ เป๋นี่ ดารานะจ๊ะ น้องเป๋ เป๋ ได้หญ้ามาให้อีเป๋แล้ว อย่าลืมเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ย่ามาภูผานี่เด้อจ้า เพื่อสิได้มีกำลังใจเนาะค่ะ มีคนติดตามเพิ่มๆ ขึ้นแน่เนาะค่ะเนาะ ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีจ้า